เฮ้ยไอ้เหี้ยวรถใหม่สุดเลย กูฉุนกลิ่นรถใหม่จริงว่ะ นั่นน่ะมันเอาแน่ว่ะไอเอสพันคันนี้อะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เอ่อวันนี้ก็ <coughs> น้อง น้องมาชวนไปลั่นนครนายกนะครับ ไอ้เจ้ากราฟน่ะเห็นนะ ไม่รู้จะเสี้ยนอะไร เสี้ยนทีไรทักมาตลอด <laughs> เสี้ยนบ่อยแล้วเราอะกราฟนะ มันออกรถใหม่มานะมันออก S พัน R R มานะครับบอกผมกับคลิปที่แล้วนะ ว่าจะออก อาร์ วัน แต่มันดันไปเอา เอส พัน นะครับ <laughs> ดีจริงๆเลย ซื้อก่อนผมนะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนให้เขาจัดไปก่อนนะครับให้เขาสนุกกับ s พัน R R ไปก่อนแล้ว ส่วนผมก็ ยังสนุกกับ Z เก้าร้อย ครับไม่ใช่ครับยังไม่มีตังค์ออกครับแต่ผมดูแล้วว่า Z เก้าร้อย คันนี้ผมไม่ขายนะครับผมผมว่าเก็บไว้ดีกว่าครับผมว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกอะ Z เก้าร้อย นี่ ยอมรับเลยว่าขับสนุกจริงๆนะ คือตอนแรกเคยคิดจะขายอยู่นะ แต่ไปไปมาๆผมคิดว่าเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ขับ เที่ยวเล่นอย่างนี้สนุกกว่ามันเป็นรถที่แบบสมรรถนะดีมากนะผมไม่ได้อวยนะ แต่ผมผมรู้สึกว่า ลองไปขับสปอร์ตมาแล้วบ้างก็ ความคล่องตัวต้องต้องต้องให้เป็น naked เลยนะถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยผมว่าทางทางไกลๆทางยาวๆออกทริปอะไรเนี้ยน่าจะโอเคกว่านะสำหรับคนที่ ชอบออกทริปไกลๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ทรง naked นะ มันใช้ได้ทุกสมรภูมิอะ ทั้งในเมืองก็ได้นะ แล้วก็ มันเป็นแฮนด์แฮนด์จับอย่างนี้ฮะส่วนมากก็ถ้าพูดก็พูดนะสายยกอะ handlebar จะยก รู้สึกว่ามัน balance แล้วมันคุมง่ายกว่าทรงสปอร์ตนะ ก็แล้วแต่คนถนัดอีกแหละว่าจะถนัดอะไร แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมชอบ naked ตั้งแต่แรกอะ แต่ก็หลายคนก็ยุนะพี่เอาตัวพันเลย อยากได้ตัวพันอะแต่ว่าเขาโหตัวพันนี่ผมว่าน่าจะเปลืองน้ำมันเปลืองเปลืองสุดๆอะ แต่ก็ ด้วยความที่ชอบเนาะ เดี๋ยวเมื่อมีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยจัดอีกสักคันนะแน่นอนไม่ต้องห่วงตัวพันเนี่ย แต่เก้าร้อยผมเคยตั้งขายไว้ไม่ขายแล้วผมบอกเลย คือตอนแรกที่คิดจะขายไม่ได้ขายเพราะอะไรครับกลัวว่าถ้าถ้าซื้อตัวพันมาอีกคันผมจะ จะต้องคือกลัวจะไม่มีเวลาขับ คันใดคันหนึ่ง แต่ว่าผมคิดแล้วว่าเออเก้าร้อยเนี่ยขับมันยังไงผมก็ต้องกลับมาขับอยู่แน่นอน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
sorry ขอโทษ ฮะ
แต่งเต็มไปไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่แต่งเต็มแต่งเต็มยังไง
จะไปตรงไหนนั้นนี่
โห S พันโหค่อยๆพี่ขับตามไม่ทันนะเว้ย S พันนะ
ขี่เร็ว
มีอยู่สองคันนะโห แซด เอ็กซ์ กับ S พันเนี่ยใครจะไปตามทันมีแต่เนี่ยสามร้อยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไปเราไปรถซีซีดีกว่า
<laughs> เป็นรถซีซีเลยเหรอ โหแน่นอนว่ะไหนบอก อาร์ วัน บอกกับพี่บอก อาร์ วัน
เอพันเยอะ
เราตกลงว่า อาร์ วัน กันไม่ใช่เหรอ
เอพันมันง่ายกว่า
อืมเฮ้ยง่ายกว่าได้ไงอ่ะ กิฟมันแพงกว่านะ อาร์ วัน อ่ะได้เยอะด้วย
เหมือนกันอ่ะแต่นึง
เหรอ เบาไหมแต่เขาว่า อาร์ วัน เบาไหวฮะขอลองคล่อมหน่อยดิ
ว่าเอพันเบา
อยากลองว่ะ ขอลองหน่อยดิ
ว่าเอพันเบากว่า
จะหล่อไหมอ่ะ โหเชี่ยสูงว่ะก็พอๆกับ อาร์ วัน แหละ
ขี่ง่ายกว่าด้วย พี่พี่เป็นดาว
แต่รู้สึกว่า แซด เอ็กซ์ จะแฮนด์หมอบกว่าไหม
สู้เหมาะกว่าพี่
เออฮะเหรอ
สู้เหมาะกว่า
สูงกว่า แซด เอ็กซ์ เลยเหรอ แต่สูงว่ะ ก็พอๆกันกับ อาร์ วัน แหละ ความสูงมันอ่ะ
จะไป
เย้เห็นโพสต์ไม่กี่วัน โอ้โห แน่นอนเอามึง <laughs> แล้วตัวนั้นอ่ะขายแล้วเหรอ ขายเท่าไหร่
สองสองต้นอ่ะ
เฮ้ยมึงซื้อมาสี่ขายสอง เชี่ย
มันตกแล้วพี่ราคาตกเพราะว่าตัวใหม่ออกไง
อ่าตัวใหม่ออกแล้วนึกเอาตัวนี้
ตัวสวยดี
แหมมันมันเลยมันเลยคริสต์มาสมาแล้วอ่ะ
น่าเก็บ มันน่าเก็บดีนะ
พี่อยากได้ตัวที่ ที่ตะปามอ่ะตะปามใช้อ่ะ
อะไรเหรอ
อะไรตัว ปีปีอะไรวะที่ราคาตอนนี้มันมือสองอยู่ประมาณเกือบห้าหมื่นอ่ะ
ว้าว ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นลายนักแข่งอ่ะสีแดงอ่ะ
อืม
สามหมื่นกว่าบาทซื้อดิ
มีเดี๋ยวมีใครมาอีกอ่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็ มาครบแล้ว มีแค่นี้แหละนะกี่คันละหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันนะจัดไป เราจะไปหาอะไรกินดีวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยวรถใหม่สุดเลย กูฉุนกลิ่นรถใหม่จริงว่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปนครนายกละ เฮ้ยไอ้ฟันหมูแม่งหล่อเฮ้ยรถใหม่มันก็จะหล่อเป็นธรรมดานะ นั่นแน่มันเอาแน่ว่ะไอเอสพันคันนี้ วันนี้เราจะไปแบบชิวๆนะครับ ขับแบบชิวๆไม่รีบไม่ร้อนนะครับ อีออกไปแล้วโอ้ยนั่นแน่มันเอาแล้ว บอกแล้วมันเอาแน่นอน <laughs> ไอ้กราฟเว้ย โอ้ถนนสายคุ้นเคยครับ <laughs> แต่ไฟเราจะหัดยกเว้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเดาอ่ะอ๋อ โอ้ยครับ เดี๋ยวไปขับรถเล่นต่อที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะเพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะมันก็อาจจะปิดแล้วด้วย ใจเย็นใจเย็นกราฟกราฟไม่เอาในเมือง <laughs> พวกเราจะไม่เน้นยกในเมืองนะครับ ในเมืองไม่เอาเลยผมบอกเลยผมจะคือถ้าเกิดจะยกล้อนะผมต้องเอาที่แบบไม่มีรถจริงๆนะครับคือส่วนมากก็จะเป็นถนนปิดนะ ถนนหลวงก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้วนะครับเพราะเพราะว่ามันมันไม่ดีอันตรายด้วย รถเยอะชีวิตเราต้องเซฟไว้นะครับ การยกล้อก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่คนนะแต่ว่า ถ้าจะให้มันเหมาะสมคือให้ถูกที่นี่เราก็ต้อง เอาที่มันไม่ไม่อันตรายนะ รู้สึกถุงมือกูนี่บางๆดึงทีแม่งเจ็บจัง เมื่อยอ่ะ เย็ด เอาอ่ะเอาอ่ะ เฮ้ยไอ้กายกายเอาอ่ะมันเอาอ่ะ ให้มันเล่นกันไป น้องไม่เอาอ่ะน้องบอกวันนี้ง่วงไม่สบายไม่สบาย ไอ้เหี้ยยางปัดเลย เฮ้ยใจเย็น ไม่เอาแล้วเหรอ <laughs> ง่วงแล้วบ้างเนี่ยง่วงยัง เฮ้ยเอาดีๆถ้าง่วงบอกได้ เรามีอะไรเราพูดตรงๆกันเลยดูตานี่ปือแล้ว
ไม่สบาย
อ๋อ แล้วทำไมไม่บอกพี่กินยาไหม ไม่เอาอ่ะ อุตส่าห์เล็งอยู่ตั้งนาน อืมกะกะคิดว่าทางตรงจะ change เกียร์ไม่ยอม change เกียร์ เฮ้ยแต่เก้าร้อยอ่ะอย่าให้เสียชื่อดิ
เราอุตส่าห์แล้ว
ตระกูล Z อ่ะเราอย่าให้เสียชื่อเออ
เมื่อกี้เราฝึกโค้งยังไงที่แม่งไม่ไปว่ะลงแม่ง
ถ้าเร็วพี่เทโค้งไม่ได้
เมื่อกี้ผมก็เทไม่ได้ผม
เพราะว่า